เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของการเตรียมรับมือกับน้ำท่วมแบบรายหมู่บ้านนะครับแล้วก็การ เห็นชอบร่างกฎกระทรวงน้ำสาธารณะ5ฉบับด้วยกันเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในช่วงเล่าอนาคตนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง SMS มา ตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับเมื่อถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าซึ่งเหมาะสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการสินเชื่อบ้านหรืออยากจะรีไฟแนนซ์นะครับโดยการทำรีไฟแนนซ์เนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคมปี 2564 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ซึ่งเป็นแคมเปญสำหรับผู้ที่ต้องการสินเชื่อบ้านหรือต้องการจะรีไฟแนนซ์นะครับโดยการจะรีไฟแนนซ์จะต้องได้รับอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลท่านผู้ฟังครับ ส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าแคมเปญกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าของธนาคารออมสินนะครับ จะต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับราคารับฝากหน่วยละ100บาทโดยมีกำหนดระยะเวลาการฝากนาน2ปีด้วยกันนะครับหากฝากครบกำหนดจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ10สตางค์หรือว่า 0.10 บาทนะครับพร้อมกับรับสิทธิ์ถูกรางวัลเลขสลากรวมทั้งสิ้น24ครั้งซึ่งการออกรางวัลจะออกทุกวันที่1ของทุกเดือนนะครับเงินรางวัลสูงสุดครับเป็นรางวัลที่1จำนวน5ล้านบาทนะครับรางวัลที่2 1ล้านบาทแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆรวมถึงรางวัลเลขท้าย ด้วยนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียน เพื่อนัดหมายฝากสลากออมสินนะครับผ่านช่องทางต่างๆได้2ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Line Official GSB Society นะครับก็ลงทะเบียนนัดหมายได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30 ธันวาคม 2564 นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งความเปลี่ยนแปลงให้ทราบต่อไปนะครับ วันนี้ครับวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับนายภัคพงศ์ สิริกันทรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้มีการแถลงข่าวผ่านระบบซูม เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงคดีที่เกี่ยวกับการคัดเลือกเอกชนเพื่อเข้าร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือสุวินทวงศ์นะครับ โดยนายภัคพงศ์กล่าวว่าปัจจุบันมีการฟ้องคดีรวมจำนวน3คดีด้วยกันแบ่งเป็นคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองกลางจำนวน2คดีได้แก่คดีหมายเลขดำที่ 2280/2563 ซึ่งศาลปกครองสูงสุด ได้มีคำสั่งยืนตามคำสั่งศาลปกครองกลางที่จำหน่ายคดีในข้อหาที่ฟ้องขอให้เพิกถอนหลักเกณฑ์การร่วมลงทุนที่แก้ไขเพิ่มเติม ดังนั้นจึงไม่มีประเด็นพิพาทเกี่ยวกับการเพิกถอนหลักเกณฑ์อยู่ในการพิจารณาของศาลปกครองอีกต่อไปและอีกคดีหนึ่งเป็น คดีหมายเลขดำที่ออ่างททหาร 30/2564 นะครับซึ่งจะ ขออภัยครับอีกคดีหนึ่งเป็นคดีหมายเลขดำที่ 580/2564 ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งยืนตามคำสั่งศาลปกครองกลางที่ไม่รับคำฟ้องนะครับจึงไม่มีประเด็นพิพาท เกี่ยวกับการดำเนินการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุนในครั้งใหม่อีกต่อไปสำหรับคดีที่อยู่ในระหว่างการไต่สวนมูลฟ้องของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมี1คดีคือคดีหมายเลขดำที่ออ่างททหาร 30/2564 ซึ่งจะนัดไต่สวนมูลฟ้อง ในวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ดังนั้นปัจจุบันนี้ศาลจึงเพียงแต่รับคำฟ้องของโจทก์เอาไว้ไต่สวนมูลฟ้องเท่านั้นแต่ยังไม่ได้มีการรับฟ้องคดีดังกล่าวไว้พิจารณาแต่อย่างใด ดังนั้นรฟม.ขอยืนยันว่าการดำเนินการคัดเลือกเอกชนเพื่อร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือสุวินทวงศ์ เป็นไปตามขั้นตอนและกระบวนการที่ถูกกฎหมายรวมถึงมติคณะรัฐมนตรีและมติคณะกรรมการนโยบายร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนกำหนดเอาไว้อย่างครบถ้วนแล้ว เมื่อวานนี้ครับวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ นายสันฐานอยู่สิริ รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มยุทธศาสตร์ได้ร่วมพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือผ่านระบบ Zoom Conference ในการพัฒนาย่านนวัตกรรมอารีหรือว่าอารี Innovation District ระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกับหน่วยงานพันธมิตรรวมทั้งหมด 18 หน่วยงานด้วยกันเพื่อร่วมกันผลักดันให้ย่านอารีเขตพญาไทกรุงเทพมหานครเป็นย่านที่บ่มเพาะธุรกิจนวัตกรรมบนพื้นฐานของเทคโนโลยีหรือว่า AI ซึ่งย่อมาจาก AI นะครับ Robotics แล้วก็ Immersive Technology โดยจะมีวิสัยทัศน์ให้ย่านอารีเนี่ยก้าวสู่การเป็นเมืองฉลาดรู้หรือ Cognitive City ต่อไปในอนาคตนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการเตรียมรับมือกับน้ำท่วมแบบรายหมู่บ้านกันเลยนะครับรวมถึงร่างกฎกระทรวงน้ำสาธารณะ5ฉบับนะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุริพัฒน์ฟังครับ
ครับ เราวางแผนยังไงครับปีนี้
โอ้ถ้าเรื่องน้ำท่วมก็ตอนนี้เรารับมือเต็มที่อยู่ครับเพราะว่า
เต็มที่
มีข่าวหลายกระแสมากว่าจะมาน้ำแบบโน้นแบบนี้นะครับเราก็
ครับ
พยายามที่จะ หาข้อสรุปไปได้ จริงๆแล้วกระแสแบบนี้นะครับมันเป็นมาตั้งแต่ปีกลายแล้วปีก่อนนี้เหมือนกันนะว่าจะมีน้ำท่วมปี 54ท่านนายกรัฐมนตรีเองหรือพลเอกประวิตรเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้เราตื่นตระหนกกับข่าวแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับท่านก็สั่งการแล้วลง
ฮะ ครับ
ไปดูพื้นที่ตามลำดับเมื่อ2วันที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงชัยนาทไป
ครับ
เดี๋ยวประมาณอีก 4-5 วันเนี่ย 3-4 วันข้างหน้าเดี๋ยวท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้ลงมาอีกนะฮะ
ลงทุกท่านผู้ใหญ่และผู้บริหารรัฐบาลเองลงหมดแล้วครับตรงนี้นะครับเพราะว่าคิดว่าอันนี้เป็นสำคัญเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
ถ้าหากว่าเราป้องกันน้ำท่วมดีๆนะครับมันก็คิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดมันก็จะแผ่วลงไปนะครับแล้วก็ประกอบกับตอนนี้เอง
อืม
ร่องความกดอากาศต่ำมันสวิงไปสวิงมาอยู่ครับแต่แม้ว่าเราจะไม่มีพายุนะฮะพายุก็สลายตัวที่เวียดนามเมื่อ
ครับ
2-3 วันก่อนนะครับตอนแรกเป้าหมายว่าจะมาเต็มเหนียวนะครับแม้กระทั่งวันนั้นผมบินไปลงที่อุบลราชธานีก็เมื่อวันจันทร์ปรากฏว่าฝนตกไปถึง50มิลลิเมตร
ครับ เอาเหรอฮะ
นะฮะ
<laughs> ผิดคาดไปหน่อย
ใช่ครับ ท่านเห็นว่าแถบนั้นเตรียมรับน้ำมือเต็มที่
<laughs> ครับ
ว่าปรากฏว่าน้ำไม่เข้า
อ๋อ
ครับก็อันนี้ก็เป็นไปเราก็คาดการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในต่อไปนี้เราก็คิดว่าอาจจะมีพายุมาสักหนึ่งลูกนะครับประมาณปลายเดือนกันยาต่อตุลานี้นะครับอีกหนึ่งลูกเท่านั้นเองในภาค
ครับ
เหนือตอนล่างหรือภาคอีสานนะครับแต่ว่าภาคเหนือเองเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนัก
อืม
แถวแถวสุโขทัย100 กว่ามิล
โอ้โห
แล้วก็ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำมอกแม่มอกเองนะจังหวัดสุโขทัยก็น้ำไหลล้นสปินเวย์นะครับสันสปินเวย์ซึ่งตรงนี้เองก็คิดว่าน้ำตัวนี้มีอยู่ประมาณสัก 109% ผมมองว่าตรงนี้มันก็ไหลมาทางเข้าทะเลหลวงนะครับแล้วก็ทุ่งเสลี่ยงแล้วก็เข้าสู่จังหวัดสุโขทัยแน่นอนมันก็อาจมีปริ่มๆท่วมบ้างนะในพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันท่วมทุกปีอยู่แล้ว
ครับ ฮะ อืม
แต่ว่าทางกรมชลประทานก็เปิดรับพื้นที่ทุ่งบารกรรมรองรับเอาไว้แล้วแต่เช่นเดียวกันก็ดักน้ำไว้แล้วนะครับ
ครับ
แต่พื้นที่ที่มีปัญหานี่สักนิดหนึ่งนะครับก็พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับตอนนี้นะขณะนี้ ตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยนะครับตอนนั้นเองนะน้ำเริ่มลดจากที่ท้ายเขื่อนนครสวรรค์ท้ายเขื่อนชัยนาทแล้ว
อืม
ครับแล้วก็พอวันเย็นๆวันนั้นเองนะเย็นๆก็น้ำก็มาถึงที่อยุธยาและณขณะนี้น้ำเริ่มดิ่งลดลงแล้วครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าเราพยายามเอาน้ำออกจากเหนือเขื่อนเจ้าพระยาซ้ายขวา
อืม ครับ
ประกอบกับเราลดการปล่อยระบายน้ำจากโน่นครับภูมิพลเศรษฐกิจแควน้อยป่าสักลดหมดครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ตกมาเนี่ยเป็นน้ำฝนที่ตกแล้วก็พยายามที่จะจัดการให้น้ำออกซ้ายออกขวา
ครับ
แต่ตอนนี้ในขณะนี้นะครับเราต้องเร่งระบายน้ำออกการเร่งระบายน้ำออกนะครับท่านรองรัฐมนตรีก็ให้นโยบายว่ามันต้องเร่งระบายออกเต็มที่แถวในแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ถ้าระบายออกในคลองซอยคลองสาขาขึ้นมาปั๊บเดี๋ยวมันจะวนตรงนั้นเลยครับทำให้น้ำออกมาฝนออกมาฝนก็มาแล้ว
อ่าใช่
ครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนครับเราเร่งออกระบายน้ำสายหลักประกอบกับวันที่17ถึง25นี้น้ำทะเลจะนุ่นหนุนสูงด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองก็จึงต้องเร่งระบายน้ำตรงนี้เพื่อที่จะสับหลีกไม่ให้เกิดผลกระทบอันเนื่องมาจากน้ำทะเลหนุนสูงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คิดว่าการจัดการน้ำตอนนี้เรารู้ว่ามีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำสูงนะครับสูงแต่ยังไม่ล้นนะครับมีล้นแห่งเดียวนะครับประมาณสัก6แห่งในแต่ว่าอยู่ในภาคเหนือทั้ง1แห่งก็คือแม่มอกที่จังหวัดสุโขทัย
ครับ
ภาคเหนือเองนะมีต่ำกว่าเกณฑ์ทั้งนั้นแหละครับ4แห่งไม่ว่าจะเป็นที่ภูมิพลสิริกิติ์นะครับแล้วก็แม่กวงที่ เอาน้ำไปช่วยจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เองก็แม่จางอีกนะฮะตรงนี้เองก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ส่วนภาคอีสานเองนะครับต่ำกว่าเกณฑ์มากๆคือที่ลำปาวครับ
อืม
ลำปาว2ปีที่แล้วน้ำดีมากจนกระทั่งประชาชนทำไร่ ทำนาจนกระทั่งสูงกว่า สิ่งที่มันเคยเกิดประมาณ 3-4-5 เท่า
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำยังสูงอยู่ที่ภาคอีสานก็ที่ลำตะคองลำพระเพลิงมูลบน3แห่งนี้นะครับก็พยายามระบายไม่ให้เกิดผลกระทบตอนล่างนะครับส่วนภาคตะวันออกเองนะครับหนองปลาไหล
อืม
ห้วยสมงหรือนฤบดินทรจินดาน้ำยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเคลื่อนไหวในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งผมคิดว่าตอนนี้แม้ว่าน้ำภาคเหนือจะขึ้นอย่างไรก็ตามแต่ยังมีช่องว่างมากพอเรามีน้ำสำหรับการเกษตรหรือการอุปโภคบริโภคนะครับสำหรับฤดูแล้งเนี่ยอาจจะไม่พอ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นเจ้าพระยาเองนะครับเราคาดหวังว่าถ้ามีไม่น้อยกว่า 5,000 6,000 ล้านเนี่ยน้ำใช้การนะครับมันพอจะไหวเรื่องอุปโภคบริโภค
อืม
แต่ถ้าเรื่องมีแค่ประมาณ 3,000 เศษๆ
ไม่พอ
เพราะฉะนั้นเราต้องภาวนาให้น้ำไหลเข้ามากกว่านี้ในระยะเวลาประมาณเดือนกว่าครับ
ครับ โอ้ครับมาก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการกันนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก่อนไหมฮะอันดับนี้
ครับอันนี้ท่านนายกท่านรู้สึกว่าท่านซีเรียสมากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าตอนนี้เองอยากให้ประชาชนรู้ว่าตอนนี้น้ำจะระบายไปทางไหนน้ำเก็บยังไงบ้างเพราะว่าลำพังเขื่อนขนาดใหญ่หรือว่าเขื่อนขนาดเล็กเองเนี่ยที่บริหารจัดการโดยส่วนราชการเองอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งท่านอยากให้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ลงไปถึงภาคประชาชนลงไปถึงอบตอบททุกจังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี่นะครับในฐานะประธานอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดเนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับนำทัพในการที่เตรียมการจัดการน้ำให้มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับอ่ะเอาละก็เป็นเรื่องที่ต้อง ช่วยๆกันปกติอย่างถ้าคนเป็นพื้นที่ ผมก็ไม่อยากให้น้ำมันท่วมนะครับคุณสมเกียรตินะแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่ในพื้นที่ประจำอยู่แล้วนะครับบรรดาบางๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็น่าจะพอเตรียมรับมือได้ใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เราก็รู้อยู่ว่าประจำแต่ว่าคำว่าประจำเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เกิดใช่
ครับไม่อยากให้เกิดแต่ <laughs> นั่นคือเราพยายามที่จะตอนนี้นะครับทางสทนช.เองกำลังจัดทำผังน้ำ
<laughs> ครับ
ไอ้ผังน้ำนี้หมายถึงว่า เส้น ขนาดของแม่น้ำขนาดของคลองขนาดของลำห้วยควรจะเป็นแค่ไหนและถ้าใครลุกล้ำลำห้วยจะออกไปยังไง
ฮะ ครับ
ให้สร้างมาตรฐานมาให้ได้ไม่งั้นเราคุมอะไรก็ไม่ได้นะครับในอนาคตมี
นั่นน่ะสิ
วันแต่เส้นทางน้ำก็จะลดลงลดลงลดลงเช่นที่บางปูใช่ไหมฮะปรากฏว่ารอบๆบางปูมีคนไปบุกรุกชมบุกรุกเต็มไปหมดนะแล้วก็โทษบอกว่านิคมบางปูสูบน้ำออกไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีสิ่งบุกรุกกีดขวางทางน้ำชุมชนเต็มไปหมด
บางปู ไม่มีที่ไปน้ำ
ใช่ครับสสในพื้นที่หรือแม้กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดนายกอบจ
<laughs> อืม ครับ
ท่านอยากทำแต่ว่าต้องเรียนด้วยความเคารพว่าการทำพวกนี้มันต้องร่วมมือกันหลายฝ่าย
ใช่
ครับอยากให้ทำก็จริงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงไปแล้วปั๊บเนี่ยไม่มีใครยอมเจ็บตัว
ครับ
ไม่มีใครยอมรับข้อเสนอที่ต้องออกจากนอกพื้นที่
ฮะ
เวลาทำมาแล้วปั๊บเนี่ยก่อนทำเนี่ยมีคนจะแย้งโน่นแย้งนี่เช่นของลาดพร้าวของเปรมประชากรแล้วของแต่ทำออกมาแล้วปั๊บว่ามันสวยสะอาดดีอะไรดีก็อยากให้ทำแบบนั้น
ฮะ อ่าครับ ครับ
นี่ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วครับเขาอยากให้เป็นแบบนั้น
อืม
นะ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีเรื่องหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกันแล้วก็ต้องดูแลกันก็คือร่างกฎกระทรวงน้ำเนี่ยนะฮะเป็นยังไงไหมฮะอันนี้
ใช่ คือตอนนี้นะเมื่อพรบน้ำออกมาเมื่อปีใช้งานเมื่อปี62นะครับปรากฏว่าตามกฎหมายเนี้ยเขาบอกว่าต้องออกกฎหมายรองเพราะว่ากฎหมายน้ำกว่าจะออกมาได้ใช้เวลานานมากอยู่ในสภามากกว่า1
ครับ ครับ
ปี เพราะว่าจะเขียนให้ทุกอย่างแบบชัดเจนมากก็ไม่ได้เพราะว่าพอชัดเจนมากขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยไปปรับอะไรไม่ได้เพราะไอการปรับแบบเนี้ยออกหลักเกณฑ์เป็นตัวเลขแบบเนี้ยต้องออกในระดับของกฎกระทรวง
อืม ฮะ
นะครับหรือกฎหมายรอง
อ๋อครับครับครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นเพราะฉะนั้นเห็นว่าสิ่งทั้งหมดนะครับที่จะต้องออกภายใน90 วันหรือประมาณ3 เดือนเนี่ย เราออกไม่ได้ทั้งฉบับ
ครับ
เพราะมันต้องจัด ทำประชาพิจารณ์หรือรับฟังความเห็น
อืม
ทางรัฐบาลเองให้ความสำคัญตรงนี้มากทีเดียวนะครับเวลาก่อนจะออกกฎหมายรองเนี่ยกฎหมายรองเนี่ยต้องไปถามความเห็นของทุกกรรมการลุ่มน้ำทุกจังหวัด
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่21จังหวัด21ฉบับที่ต้องออก
ครับ
28ฉบับเนี่ยรับผิดชอบโดยสทนช.ออกแล้วครับทั้ง18ฉบับออกหมดแล้วนะฮะ แต่ยังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรน้ำ
อืม
เกี่ยวข้องกับการเก็บค่าน้ำเนี่ย
ฮะ
เราต้องออกภายใน2ปีเพราะว่าต้องการให้มีการศึกษาอย่างรอบคอบ
ครับ
ทางคุณธีรพัฒน์ผมจำได้สมัยที่จะออกกฎหมายน้ำปรากฏว่าพอมีการพูดถึงจะเก็บน้ำค่าน้ำเมื่อไหร่ปั๊บ
ฮะเก็บค่าน้ำใช่
มาแล้วมามีปัญหาแล้วเพราะตอนนี้เองเราก็เอาปัญหาตรงนั้นเอามาศึกษาดู แล้วก็ร่วมกับทางมหาลัยต่างๆนะครับศึกษาสรุปออกมาว่าตอนนี้เราออกกฎหมาย5ฉบับเนี่ยครับเพื่อที่จะเป็น หน่วยงานรองรับในการเก็บค่าน้ำต่อไป
ครับ
ซึ่งสทนช.ไม่ได้เก็บนะ คนเก็บก็ครับกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อเขาได้หลักเกณฑ์ตรงนี้ไปเขาต้องไปกำหนดอัตราที่ชัดเจนเท่าไหร่บ้าง
อืม
เพราะหลักการคิด ให้คิดเหมือนกันตอนนี้ไอ้ทั้ง5ฉบับเนี่ยปรากฏว่า เราเองได้ออกอันแรกออกเป็นประกาศกรรมการน้ำแห่งชาติโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับออกประกาศอันแรกคือการจัดลำดับความสำคัญของน้ำ
ครับ
แน่นอนทุกคนว่าน้ำอุปโภคบริโภคระดับหนึ่งสองไม่ระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ยนะครับอุตสาหกรรมเกษตรอะไรก็ว่าไป ปรากฏว่าเขาให้ความสำคัญกับกรรมการลุ่มน้ำครับเพราะแต่ลุ่มน้ำอาจจะมีให้ความสำคัญไม่เหมือนกันนะครับยกเว้น
ครับ
ลำดับหนึ่งคืออุปโภคบริโภคต้องเอามาก่อน
อืม
ครับอันที่สองคือประกาศที่เรียกว่าการจัดทำข้อมูลการใช้น้ำประเภทที่หนึ่ง
ครับ
ผมเรียนว่าการใช้น้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือประเภทที่ใช้น้ำน้อยประเภทที่ครัวเรือน
อืม
นะครับแล้วก็ประเภทที่ไม่เก็บตังค์อยู่แล้วนะไม่เก็บตังค์
อุตสาหกรรม
ประเภทที่เกษตรก็อยู่ในนี้ด้วยนะ
ครับ
ปรากฏว่าใครก็ตามที่ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งโดยไม่เก็บตังค์เนี่ยหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเนี่ยจะต้องจัดทำบัญชีแนบท้ายเพื่อจะได้รู้ว่า
อืม
ใครบ้างใช้น้ำใช้น้ำเมื่อไหร่
ฮะ
ฝนเท่าไหร่แล้งเท่าไหร่เอาแหล่งน้ำมาจากไหน
ครับ
อันนี้สำคัญนะครับ ทางสภาเองไม่อยากให้องค์กรผู้ใช้น้ำหรือคนใช้น้ำเนี่ยขึ้นทะเบียนเองนะครับเพราะ อาจจะเสียเวลาเขาเอง
ใช่ใช่
ให้รัฐไปทำซะ
ครับคุณสมเกียรติเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องกฎหมายที่ว่านี้ต้องคุยกันรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ
นะ ได้ครับได้
เดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่านะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับกับคุณสมเกียรติประจำวงศ์นะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับท่านผู้ฟังครับในช่วงเล่าอนาคตเดี๋ยวมีรายละเอียดเรื่องของร่างกฎหมายนี่ตามมาเยอะเลยนะครับเอาละเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าแคมเปญกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าของธนาคารออมสินนะครับจะต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่คำตอบคือ30ธันวาคม2564นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ